สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมเอ้ยอยู่กับช่อง FOLK
และ
วันนี้นะคะผมห่างหาย เราก็เมื่อคืนนี้เป็นไงกันบ้างครับ ปีใหม่นะครับเขาดาวเมื่อคืนนี้ผมโทรคุยกับเพื่อนเขาดาวกันนะครับ ก็ผมหายไปนานกับการลงคลิปนะครับ ผมเปลี่ยนตัวละครใหม่ด้วยนะทุกคน แล้วก็ ผมอ่ะทุกคนผมจะทำแมพผจญภัย EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ น่าจะ EP 3ครับ
ผมเล่นด้วยนะครับ
ใช่ครับ แต่ผมขอโทษนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะลงคลิป แต่ผมไม่ได้ลง เพราะว่ามันลงไม่ได้จริง ๆ ครับ เพราะว่าเมลมันเต็มนะเดี๋ยวเราซื้อเมลหรือเมมเมมนั่นแหละครับ ต้องรอซื้อเมมมาใส่นะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมไปเราไปเล่นแมปผจญภัยกัน ผมเปลี่ยนห้องใหม่แล้วนะครับผมก็ไม่ใหม่ขนาดนั้นหรอกนะครับ แค่ผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอ ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือฟาร์ม ผมเปลี่ยนฟาร์ม sugar cane ใหม่นะครับ ถ้าถามว่า sugar cane คืออะไรก็คือไอไผ่หรืออ้อยเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียก sugar cane นะครับ ชุปปะปะซูเปอร์ปิมุนกันอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่า อันนี้เป็นม้าและหมูมันก็หานะ มันก็เหมือนเดิมเลย สภาพเดิมแต่แค่ นี่ทุกคนสังเกตอะไรไหม ตรงนี้ กล่องมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ กล่องครับก็อยู่ในนี้ แล้วก็ข้างล่างนี้ถ้าถามว่าคืออะไรก็จะเป็น ของใช้รวมนะครับ อย่างเช่น stick แล้วก็หินแล้วก็ sugar cane ดินนะครับผม แต่ข้างบนนี้จะเป็นพวกของที่มันไม่ได้ใช้ฟาร์มนะ ผมจะใช้เป็นเหมือนแบบ กล่องในฟาร์มครับ ผมก็จะใช้อย่างนี้เนาะ ก็ อันนี้ก็คือพี่ผมมาเปลี่ยนบ้านให้ใหม่ครับ ผมว่า อันนี้ก็เป็นเหมืองสำรอง เหมืองก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ เดี๋ยวผมต้องข้าวเนี่ยแหละครับ ผมปลูกไว้ผมก็เหมือนประดับตกแต่งเฉยๆนะทุกคน เออสภาพผมก็เปลี่ยนใหม่หรือคนอื่นเขาเห็นแล้ว มาทุกคนผมก็ปลูกไว้เฉยผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ ผมปลูกไว้เฉยๆนะครับ ผมก็ปลูกไว้งั้นแหละครับ เก็บไปก็ ผมก็ต้องกด ตอนนั้น creeper มันระเบิดตรงนี้ทุกคน ผมก็ไอ้นี่เลยอะ เหมือนต้นไม้หายเลย ผมว่าวันนี้ เราจะไปลงเหมืองกันดีกว่า แต่ผมว่านะครับทุกคน ก็ขออภัยนะครับพอดีฟ้องเล่นกับข้าหนมอยู่ก็คือคนที่ผมบอกว่ายกกรณีใส่ฟ้อง เนี่ยทุกคนตอนนั้นผมขุดมันชื่ออะไรวะลืมภาษาอังกฤษอะ ช่างมันเลยครับ ทางนี้มันเป็นทางตันนะครับผมว่าเดี๋ยวผมไปลงเหมืองข้างล่างใต้น้ำดีกว่า ผมไม่เคยลงเลยอะ ผมว่าผมอยากทำฟาร์ม monster แต่ผม อุปกรณ์ยังไม่พอเลยครับ ผมว่า ผม EP เอ้ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ คิดว่าหัวใจจะลดทุกคนผมกลัว น่ากลัวไอ้เวล เวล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  มันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่คือผมรู้สึกว่าการที่ผมเล่นคนเดียวเนี่ยมันเสียวหลังแบบ ผีมันจะมาแล้วเล่นอะไร ไม่มีหรอก แต่ผมก็กลัวนะ อ้ายจะตายอ้ายเหล็กขุด iron ก่อนนะครับ iron ผมกลัวมากตรงนั้นอ่ะเอาจริง เอาจริงเอาจริงเอาจริงเอาจัง ปังลังปังปิง เอาจริงเอาจัง ขนมเล่นไหมครับ
ไม่ได้โทรศัพท์มา
อ๋อเหรอก็อยู่นี่นี่หว่าลืมชาร์จแบตยังอ่ะเอ้ยเอาไปป่ะเมื่อวานเนี่ย
พี่โฟก พี่โฟกตอนกลางคืนไปนั่นได้นะ เพราะว่าตอนนั้นอะ จับปีใหม่ แล้วมันก็จะมีเกม
โอเค ก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
บอกรับเดี๋ยวหนูไปบอกที่บ้าน
เมื่อคืนนี้ผมคิดว่าเขายิงกัน เสียงแบบนึกว่าสงครามนะเอาจริง ก็เดี๋ยวเราจะไป ชุดเดี๋ยวของกินเนื้อก่อน โอ้โหเกือบเต็ม ฟ้องเล่นเปล่า ให้ขนมมานั่งในนี้ก็ได้ ขนมมานั่งในนี้ดิ ไม่เป็นไรพี่อัดคลิปอยู่ปกติฟ้องมานั่งด้วยยังไม่เห็นเป็นไรเลย โอเคเผานะ
ขนมเบาๆหน่อย
ได้แต่เบาเสียงนิดนึงเพราะบางเพลงมันอาจจะมี ลิขตุด <laughs> ลิขตุด
ตดเหม็นเหม็น โหนั่นแหละตด
เดี๋ยว ใจเย็น
ตดเหม็นเหม็น
ก็
ฟ้องตด3 ครั้ง
ใจเย็น
อีโฟนั่นแหละตดห้า
เอ้ยไม่เกี่ยวเลย
ตอนนั้นฟ้องโชว์ตู่แล้วฟ้องก็ตด
อัดคลิปอยู่ครับอัดคลิปอยู่ เอ้ยอย่าพูดเรื่องเนี่ยทะลึ่งอัดคลิปอยู่เดี๋ยวมันแบน
ตด5 ครั้ง
อย่าพูดอย่าพูดพอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
นี่ก็มาดู มันกดที่ไหน ขนมมะ ถ้าเป็นตุ๊กตาหนูที่หนูชอบหนูจะกอดอย่างเงี้ยขนมดู
<coughs> เอ้ยจะเล่นกันไหมเนี่ย
ถ้าเป็นตุ๊กตาชอบหนูจะกอดนี้ ถ้าเป็นตุ๊กตาพี่จะกอดแบบนี้ โอ้ผู้หญิงเขาก็กอดแบบนี้แหละ หรือกอดแบบข้างล่างแบบ
เข้าไป
อันนี้คือต้นไม้ที่สูงที่สุดนะครับของผม
เนี้ยเนี่ยหนูรู้นี่
อันนี้คือของผมสูงที่สุดนะครับแถวบ้านผมนั่นแหละมันก็จะเห็นรอบบ้านเลยนะครับก็เป็นบ้านเมืองแต่ผมอยากทำฟาร์ม monster แต่ว่าผม ไม่รู้ดิ มันยังไงอะ
ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าผมตกลงไปผมตายแน่เลย ชึบ จุ๋ม จิ้มจุ่ม อันเมื่อกี้ก็เป็นเหมืองนะครับที่มันน้ำไหลมา ชึบชึบชึบ ชึบโอ๊ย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  ชึบ ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จใหม่ๆเลยนะครับกินกับไก่ทอด
แล้วก็กินนมเปรี้ยวมาเพิ่งซื้อมา
ยาคูเอ้ย ก็แป๊บหนึ่งโอ้ยเกือบตาย
ถ้าตาย
อาจจะมีคนถามหาว่าห้ามเหยียบสีเหลือง EP 2หายไปไหนก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับวันนี้เลยแต่ขอลงคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคผมมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมไม่บอกดีกว่ามันไม่สมควรบอก
เห็นตัวผมไหมครับ
เนี่ยนะครับตัวฟ้องก็เปลี่ยนใหม่นะครับออมชุดเกาะท้องด้วยของผมก็ไม่ได้ใส่ชุดก่อนครับ
เป็ดเป็ดกาบกาบเป็ด ขี้เจ้าเหงา
อย่าพูด ทุกคน อ่ะ ฟ้องเข้าคิดว่าฟ้องเนี่ย นี่นะคะฟ้องสวัสดี
ไฟไหม้ตูด ทำไมมันไม่ไหม้อะ
ฟ้องเด้ง จะ ฟ้องไปเล่นแมปฟ้องรอเลยเดี๋ยวพี่ไปเล่นแมปฟ้อง
โยกอดคลิปแบบหนูได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่ขออัดคลิปแบบนี้ก่อน ดูแรงหลังง่างแรงแรง แบบอันนี้ไม่ใช่ผจญ อันนี้เป็นมันผมขอไม่ใช่ ผมขอเปลี่ยนให้มันเป็นไม่ใช่แมปผจญภัย EP 3ได้ไหมทุกคน พอดีผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์แมปฟ้องด้วยนะครับก็เดี๋ยวพาไปเลย ยังไม่ด่าอยู่ด่าพี่อัดคลิปแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่ แมปฟ้องแล้วนะครับผม
ก็มีอะไรให้ดู ไร้สาระไอตู่
เฮ้ยขนมพี่อัดคลิปอยู่เดี๋ยวพี่โดนแบน เดี๋ยวก่อนผมเด้งเหรอ อ้าวไอ้เวน เดี๋ยวผมเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแมปฟ้องครับ มันจะเข้าได้ไหมเนี่ย ทำไมพี่เด้งอ่ะฟ้อง ทำไมพี่เด้งอ่ะ ทำไมพี่เด้งอ่ะ ถามว่าทำไมพี่เด้งอ่ะ ทำไมพี่ถึงเด้งอ่ะทำไมทำไม ทำไม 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 ช่างมันเถอะ ต่างคนต่างเล่นแมป ขออภัยนะครับผมขอไปพาทุกคนไปเล่นแมปผมนะคะที่เป็นแมป วงจรไฟฟ้า SCP แพ้ประจำ ทุกคนดูหมีแพนด้าตัวนั้นสิ แม่บอกเป็นบ้าเลย อันนี้คือห้อง SCP นะครับ ทุกคนตอนนั้นนะผมลองไงเนี่ยแล้วมันใช้ได้จริงเว้ยทุกคน ผมก็เลยแบบ
ไม่
ผมก็เลยแบบเอามาสร้างให้ฟองนะครับอันนี้ก็คือของฟองนะครับ นี่นะครับ ก็เปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำ EP หน้านะครับผมเดี๋ยวผมปิดประตูให้ฟองก่อน เดี๋ยวผมสอนทำ EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนนี้เป็นตัวเหยียบดีกว่า เป็นเหยียบมันจะดีกว่า ถ้ามันไม่ใช่เป็นเหยียบมันก็ไม่ได้นะ ก็ นี่มัน10 นาทีแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะได้หยุด อะไรตอนไหนนะครับแต่ผม เทียนไขกันไกลนะครับ มันต้องเหยียบเหรอ มันต้องความจริงมันต้อง วันวาเลนไทน์ เรามีแครอสเงา คารัสแครอสหน่อย เรามีทากัสเงา อันนั้นทำไม อันนี้มันต้องเหยียบนะครับมันถึงใจนี่ว่ะ ก็เหมือนกันนี่หว่า
ปีปกตะ
ไม่งั้นเราก็ต้องเหยียบไว้ดิทุกคน
เลือกปตาตอย
ผมว่าเราเอาเหมือนเดิมอ่ะดีแล้วนะครับ
ละปีปตาตา ขอเลือกปตาตอยละปีปตาตา
โอ้ยมันเข้าเยอะ
ขอเลือกปตาตอ
เอาลุง
ย
มันเข้าลำบากมากเลยนะเอาจริง
จะเลือก
ผมมันเป็นห้องเก็บของของผมนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็โอ้ยกดผิด
วิฟู
เดี๋ยวผมจะใช้สวิตช์เหมือนเดิมแหละครับทุกคน
หนูอยากได้เห็ดอะ เห็ดมันอยู่ไหนอ่ะ พวกเห็ดมันชอบอยู่ไหน
ไม่รู้ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับห้องเก็บของผม ก็คือฝึกทำนะครับอย่าว่ากันเลยนะครับถ้าผมทำไม่เก่ง เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูในบ้านนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นทีวีหัดทำนะครับทำเรื่อยเปื่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนที่แบบไม่มีอะไรทำครับทำไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ห้องของซอมบี้นะครับผมตั้งชื่อว่า SCP เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านฟองเอ้ยบ้านฟองไม่มีอะไร อันนี้เป็นห้อง SCP นะครับมันรวมกันเต็มเลย เพราะว่าผมทำสปอนไว้นะครับ อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็น เนี่ยทุกคนได้ยินเสียง NPC ไหม ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษ เยอะจริงเยอะจังเยอะปะลังปังปิ้ง อันนี้คิดเองนะครับ นี่นะครับทุกคนสังเกตได้ว่าไข่ NPC อะครับทุกคนจะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนไข่ monster จะอยู่ส่วนไข่ซอมบี้จะอยู่ด้านบนนะครับสังเกตดีๆว่าทำไม ซอมบี้ชาวบ้านมันถึงเยอะนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับเดี๋ยวเราดูมัน spawn ขึ้นมา นี่นะครับมัน spawn ขึ้นมาแล้ว นี่นะครับซอมบี้มันก็จะ spawn ด้วยนะครับซอมบี้ไข่ซอมบี้จะอยู่ ด้านบนนะครับ ส่วน NPC จะอยู่ด้านล่างนะครับพอมันเกิดมาปุ๊บมันก็จะโดนฆ่านะครับมันก็จะโดนกิน
ทำไมอ่ะ
ส่วนซอมบี้มันก็จะมีน้อยนะครับก็จะเป็นผม
อะไรฟอกอะไรมันโดนกิน
NPC
ทำไมอ่ะ
spawn นะไง ก็นี้ก็เป็นห้องฟองนะครับก็จะมีประมาณ ไม่มีอะไรเลยนะยังไม่ได้สั่ง
ยังไม่ทราบยังไม่
เดี๋ยวผมจะหนีบตัวเองอะ
พี่ฟังเห็นมันชอบอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยมันเด้ง พี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวปิดประตูไว้เปิดไว้นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลองใช้วงจรอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองดู
เจอแล้วเจอแล้
ความเป็นจริงมันต้องแบบ
ว
ต้องให้มันปิดไว้นะครับแล้วพอเหยียบมันถึงจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหม ต้องอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมทำไม่เป็นไม่เป็นอีกแล้วอะไรก็ไม่เป็นเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอันนี้มันยังใช้งานได้อยู่ไหมเมื่อกี้จะหยิบ TNT อะไรวะ มา
ไปทำอะไร ทันทีอ่ะ
ก็บอกว่าหยิบผิด
ระเบิดพัง
ข้างนี้ผมทำอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มา นี้ปุ๊บอย่างนี้ลองเปิด อ้าว ใช่ใช่ใช่อย่างนี้ อ๋อทุบอะไรกันนักหนาไอ้เวน
นี่ฟูตบปากีเดี่ยวนี้
สวัสด ไอเวคำว่าไอเวไม่ใช่คำหยาบ ทุกคนผมว่าผมจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่มันดู ทุกคนดูนี่นะ เวอร์ชันนี้มันมัดเรือได้ไหม เดี๋ยวลองมัดเรือ ผมมาทำชิงช้าเซเว่นเอ้ยชิงช้าเฉยๆนั่นแหละ เซเว่นบ้าเลย ผูกไม่ได้นะเอ้ยเดี๋ยว เนี่ยผูกได้ ผูกได้ด้วยโคตรแจ๋ โคตรแจ๋เลย แจ๋วแจ๋ว
สาวสาวหนึ่งปุ๋ย
อ่ะแก๊งสโมกกิ้งตู เดี๋ยวขออภัยนะครับจะมีงานส่งเพราะว่าเรียนออนไลน์นะครับ ใครที่เปิดเทอมแล้วก็โชคดีนะครับแต่ มีใครได้ฉีดวัคซีนกันบ้างไหมแต่ผมได้ฉีดเดือนกันยานะครับ เดือนกุมภาแต่ยังไม่มีกำหนดวันนะครับ ผมได้ฉีดไฟเซอร์นะทุกคน
โฟที่มันเป็นสีขาวอยู่ไหนอ่ะ
ถ้าผมไม่ทำคลิปไม่ต้องห่วงนะผมก็อยู่เฉยๆนั่นแหละผมก็ขอพักนะครับ
ไอที่มันเป็นสีขาวอยู่ไหน
ชุบ มันไม่เด้งเหรอ
พี่โฟที่มันปลูกเร็วๆสีขาวอ่ะ
อยู่นี่
สาวสาวหนึ่งปุ๋ย
เดี๋ยวผมทำไงอะลืม มันทำยังไงทุกคน ต้องทุบอันนี้ใช่ปะ เออนี่ไงได้แล้วเมื่อกี้ ได้แล้วแต่มันเด้ง
เฮ้เฮ้เฮ้พี่ฟอดู
เออ แล้วก่อนนะทุกคน
เฮ้เฮ้ พอดู พอดูนี่
อือฮึ
ต่อไป
แล้วก็เอาดินโปะใช่ไหมที่ผมเห็นนะอ้าว กดผิด เนี่ย แล้วก็ฟึบมัด มันก็จะค่อยๆเด้ง แล้วก็ค่อยๆอุดตอนที่มันลงนะ ใช่ไหมอ่ะใช่อย่างนี้เหรอ ทุบก่อนครับ
โลตาตา โล ดา เตเบเตเบ
ที่ผมไปดูมามันเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ
โล ดาเต
มันนี่ไงสีดำ ทุกคนนี่ไง ผมเห็นอ่ะมันปีนที่มันทำเป็นเสาคล้ายๆกัน เฮ้ยทำเป็นแล้วก็หาอะไรที่มันเป็นนาฬิกามาคล้ายๆนาฬิกามาวาง มันได้ไม่ได้หรอก เอาให้มันคล้ายนะครับผม เฮ้ยมันก็เท่ดีนะแต่ผมว่าแบบนี้ผมว่าปล่อยไว้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองปล่อยแล้วจะลองเป็นชิงช้า มันก็จะหยุดนะทุกคน เดี๋ยวเมื่อกี้วงจรอะไรทำงาน ใครกดวงจรเลย อ๋อ ก็ทุกคน